เบส คำสิงห์ ประกาศชัดๆ หนูเลิกเปย์ผู้ชายแล้ว โสดสวยและรวยมากเลยค่ะ สำหรับนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวอย่างเบส คำสิงห์ หรือว่าเบส รักษ์วนีย์ ซึ่งเบสถือว่าเป็นไอดอลของสาวๆหลายๆคนเลยค่ะ เพราะว่าทำงานก็เก่ง แถมสวยมาก ใช้ชีวิตได้แบบสบายๆโดยไม่ต้องง้อใคร ที่สำคัญเบสยังเป็นผู้หญิงสายเปย์อีกด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าคบกับใคร เบสก็พร้อมที่จะเปย์เสมอเพื่อคนที่รัก แต่ล่าสุดเบสได้ออกมาประกาศขอพักเรื่องเปย์หนุ่มๆก่อน เรื่องของเรื่องก็คือรุ่นพี่คนสนิทอย่างจีน่าเดอะเฟส แท็ก ไอ จี Story มาหา โดยเป็นข้อความที่ถูกเขียน หายากนะ ผู้หญิงที่เปย์ผู้ชาย ซึ่งจีน่าก็ได้เขียนต่อว่า เจอน้องผมหน่อย พร้อมแท็กมาที่ ไอ จี ของเบส งานนี้ก็ทำเอาเบสถึงกับหัวเราะหนักมากๆ พร้อมประกาศชัดๆว่า ขอร้อง หนูเลิกเปย์แล้ว พักค่ะ สรุปนะคะว่าเบสนั้นจะขอพักเปย์หนุ่มๆก่อน อนาคตค่อยว่ากันใหม่